เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาหาคำน้อยต้องเตรียมตัวหลบนะคะ น้องอาจจะพ่นน้ำใส่ เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีพี่เดือนค่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เห็นไหมบอกแล้วอย่าเผลอนะ <laughs> อย่าเผลอนะจ๊ะ <laughs> คำน้อยจัดให้ <laughs> ตัวใครตัวมันนะหลบให้ดีนะ <laughs> คำน้อยจะเปียก สาดน้ำเปียกเลยนะ ชอบเล่นสงกรานต์ใช่ค่ะแม่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมชอบเล่นน้ำครับ
ใช่
ผมชอบสาดน้ำครับ น้ำมันเย็นครับเน่จุ๊บจุ๊บ โยกโยกเน่ ดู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  แฮ่ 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 แฮ่
แล้วลุงวันนี้ลุงไปเบิกกล้วยกล้วยดิบหมดเลี่ยมเลย ไม่มีอาหารให้ วันนี้กล้วยมันสุกไม่ทัน
แฮ่
เวลาเบิกมาวันละตะกร้าเนี่ยเราเอามาต้อนทางเที่ยวมาไม่มีเราก็ให้
เอ๊
เราไม่ได้คิดตังค์อะไรหรอก มาเที่ยวมา ไปยืน
ดูหนุ่มหล่อของเราดูหนุ่มหล่ออันแน่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาละเอาละเอาละ เรารู้แล้วเรารู้แล้วเราไม่หลงกลนายหรอกคำน้อย ดุกดิกไม่ไหวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่ดูนะแม่ดูนะ เอาอีกแล้ว
เวลานักเรียนมาเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะคุณโกบ
ตามาปุ๊บเรียนหนีปุ๊บนะ
คิดถึงสมศรีคิดถึงที่สุดเลยน้องบอสปิดเทอมวันที่4 ค่ะ
โอ้ โห นักเรียนเด็ก เจ้าเต้าเจ้าเต้ามันเล่นกับมัน
เดี๋ยววันที่4ตอนกลางคืนเย็นๆโยจะออกเดินทาง <laughs> ไปศูนย์ลำปาง
หนูจะเต้าถัง เดี๋ยวเต้าถังหนู
ไปอยู่เดือนหนึ่งเลยปิดเทอมเทอมนี้
มันเลยตามผม
ขับรถมาหาคำน้อย มาอยู่กับบีบีเร็วๆ <laughs> ไปปีหน้าพี่เดือนเมื่อกี้ถามลุงโบ้แล้วลุงโบ้บอกว่าน่าจะได้ไปปีหน้า น่าจะได้ไปปีหน้าเลยไปที่ศูนย์ นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ดูนะดูเขารักกันนะ นี่ดูเขารักกันนะ อันนั้นดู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 เขารักกัน เอาลุงโบ้มาด้วยชวนลุงโบ้ไปอยู่
โอ้ยอแต่จมูก
แน่ ดู แม่ดูเขารักกัน เติมเน็ตมาดูลุงโบ้กับคำน้อยรักกัน
โอ้ยพอแล้วละมึงเมื่อยอ่ะ
<laughs> สีโยกเหรอ ได้ เดี๋ยวเอามาแชลไปเปิดให้สีเลย <laughs> สีโยกใหญ่เลยใช่ไหม
1 2 3 4 5
<laughs> สีโยกเพลงอะไรลูกวันนี้ แม่โยไม่ได้เข้าไปดูสีเลย
ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นละ
เปิดมาเจอเขารักกัน สวัสดีน้องแนน โอ้โห โอ้โห เป็นไงเป็นไง เป็นไงโอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เหงาเหงามาหาคำน้อยก่อนยังไม่ได้ไปลำปาง ไปรับขวบค่ะ ประมาณ6 ขวบ6 ขวบ7 ขวบประมาณนี้
โอ้น่ารักน่ารัก
แหม เหรอจ๊ะ ใช่เหรอบิ๊ก <laughs>
เล็กไปไหมอ่ะ
วันนี้ร้านหยุดเปล่า
โอ้ยใจ
ว่างๆพาลูกมาเที่ยวได้นะ ลุงโบ้มาอยู่ลำปางด้วยกันครับ เนอะ3 ปีลุงโบ้จะเกษียณแล้ว3 ปีที่เหลือให้ลุงโบ้ไปอยู่ลำปาง ไปอยู่กับคำน้อยดีไหมทุกคน <laughs> อันนี้เราพูดกันเองนะ พูดกันเองเล่นๆนะ
สุดเชือกไปแล้วสงสารลูกเดินไกลนิดนึง
โยกใช่ไหมวันนี้
เดี๋ยวให้พี่
<laughs> น่าจะอารมณ์ดีนะสีอ่ะโยกใหญ่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องกลับไปดูดูตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปดูอีกเลย
โอมเห็นไหม
อยากเห็นลูกสาวจัง
มาให้เลย
ดูได้ที่ไหนที่ไลฟ์เพจของกาดนั่งก้อมใช่ไหม ใช่แม่จิ๋มมีคนมาหาคำน้อยด้วยคำน้อยเป็นเซเลบดังแล้ว
ขยะนี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ดังแล้วตอนนี้ นี่
หมดไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวแม่โยเข้าไปตามดู ไปติดตามลูกสาวหน่อย เอ๊ะเอ๊ะ คำน้อยเองครับเน่ใช่ครับ ผมคือคำน้อยครับ
ไปนู่นเมื่อไหร่ลุงโบ
ยัง เพราะว่า คือว่าจะไป ปลายปีนี้ไหม คนที่มันจับทางมาขายอะ
อ่ะ
ศาลบอกว่าเขาก็จะเอาคำสั่งศาลตรงเนี้ย แล้วก็เข้าไปคุยกับคุณนูนาให้คุณนูนาไปคุยกับลำปางว่าฝากทางเลี้ยงตัวหนึ่ง คือ ถ้าทางอยู่ในคดีเนี่ยเขาจะไม่เอาแต่อันนี้ทางมันจบแล้ว
อ่า
ฟ้าครึ้มเขียวใช
ใช่ไหม ขอ่ ให้คุณนูนาไปขอร้องทางลำปางว่า จะฝากทางเลี้ยงเชือกหนึ่งเพราะเราเลี้ยงไม่ไหว
อืม
เพราะว่าผมคนเดียวผมองก็ เอามันไม่ไหว
อ่า ไม่แต่ถ้าเกิด ให้คุณหนูนาทำก็ไม่ต้องถึง5 ปีใช่ไหมหรือว่า
ไม่ถึง
แน่
อ๋อ
จะให้เร็วที่สุดอะ
แน่ แน่
เพราะว่าเปล่า
แน่
กินเปล่ากินไหมบอกลุงก่อนกินไหม กินชอบกินไหม ชอบน้องน่ารักเปล่า น่ารักต้องจุ๊บให้น้องดูสิ 3 คน 4 คน 5 คน
อ่า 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 อ่า
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บให้พี่ช้างหน่อยเลย เอาเดี๋ยวลุงให้กิน นะสวัสดีครับไปน้องดูก่อนสวัสดีครับสวย
คำน้อยโชว์คำน้อยโชว์
เอาลุงให้เอ๊ะ ไปกินไหมไม่กินให้หรอก
เฮ้ย
สวัสดีครับไปขาด้วยไปขาด้วย
โอ้โห
ไหนเก๊กรอยน้องดูก่อนเก๊กรอยน้องดูอย่างเก๊กรอยยังไงเก๊กรอย
โอ้โห
ตรง ไปกระพริบตา
อันนี้
เนี่ยรักลุงก่อนรักลุงก่อน
รักลุงรักลุงโบ
ไป
ดูดิ คำน้อยโชว์คำน้อยโชว์
น้องเก๊กรอให้น้องก่อนน้องถ่ายรูปอยู่เก๊กรอให้น้องก่อน
อันแน่
เอาไป
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เดี๋ยวก่อนหันหน้ามาถ่ายรูปกับพี่ช้างหน่อย